วันนี้น้องก็มาปรับสมดุลร่างกายนะคะ ดูหลังฝั่งนี้เห็นไหมโก่งนูนสูงแบบผิดกันเลย บ่าตึงนะคะ คอบ่าไหล่ตึง มีอาการปวดหัว เจ็บจี๊ดหน้าอก มือชา หลังนี่คือตึงยัน คือฟังก์ชันเนาะฝั่งนี้มีปัญหาเยอะเลย แล้วก็จะปรับสมดุลธาตุด้วยเนาะ โก่งเยอะเลยนะแม่เนาะ
จ้ะ
นะคะ ขาน้องก็คือจะแบบว่าเหลืองซีด
เท้าแม่ยังแดงกว่า
ใช่ มันเหลือง ตัวเหลือง นี่ก็คือ
นะ
ตัวเหลือง
เนี่ยเท้าแม่
อ้าปากนะ อ้าปากเลย เบา เงยหน้าไปฝั่งโน้น แทบมือเบาๆโอเคค่ะ หลังจากการบำบัดนะคะกล้ามเนื้อ โฟ จากตอนแรกที่ตรงนี้มันจะนูนสูงเลยเนาะ นี่ก็กล้ามเนื้อปกติ เบาตัวไหมครับ
เบาครับ เบามาก
เบามากเลย
สบายตัวเลย
หลังรับการบำบัดเบาตัวไหม
เบาตัวครับ
โล่งไหม
โล่งเลย
คอบ่าไหล่เป็นไงบ้าง จากที่แบบตึงดึงรั้ง
ก็สบายครับ เบาตัวคอก็ ไม่ตึงแล้วครับ
ขอบคุณมากนะครับ
หายใจ สะดวกขึ้น
หายใจสะดวกขึ้นเนาะ
ครับโล่งขึ้นครับ
เบาตัวเนาะ อีก 2 วันนะคลายตัวมากกว่านี้นะ
ใช่ครับ
เพราะวันนี้กล้ามเนื้อเราเพิ่งยืด เดี๋ยวการทำงานของระบบอนาโตมีแล้วก็พวกเซลล์กล้ามเนื้อระบบประสาทเราอะมันจะฝังฟื้นฟูหลังจากนี้อีก2
ครับ
วัน
อ๋อ
เพราะว่าวันนี้มัน